อ่าทุกคนมาเบิ่งเขาเจ้ายกยอ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะอยู่ใต้น้ำอีกอยู่คนใดอีกแล้วลงไปเลิก ปาดทุกคน บรรยากาศดีแฮงวันนี้แดดบ่ออกนะฝนตกปรอยๆ ฝนตกปรอยๆครับทุกคน โอ้มันตึกกระดุ้ง ฝายน้ำล้น แล้วซุมเจ้าได้เหรอ ได้ยก <laughs> เอาเบิ่งกันนะสิได้เหรอนี่ค่อยไล่มาให้แล้วนี่ ฝ่ามือขนาด เอา อันนี้ได้อีหลี ปลาคับของตัวนึง ก็ได้ได้ล่ะ ฮัลโหลเว้ย โอ้ คือเป็น <laughs> โอ้ตัวตัว
เบิ่งนะคตานี่เหรอ
เออเบิ่งในกระตา เออได้อยู่ จักปิ้งสองปิ้งเนาะ
อืม
พอพอให้เซาปวด
เออแม่น
ถ้าบ่มาผัด
มาหลาย
คิดฮอดเนาะ <laughs> ถ้ามาแล้วบ่ได้บ่ได้ก็ยังพอได้มาติ เออ
อันบ่ได้ก็อยากมาอยากมาอยากมา
เขาเจ้ามาภาษาบ่ลือว่าได้ติ บัดเจ้าของมาแล้วจักอยู่ไสปะ ผู้ใดทางใดผู้ใดกระดุ้งใหญ่ผู้ใด
แม่น่ะแหละ
อ๋ออันนั้นเพิ่นขี่แพลงไปเลยเหรอ
เพิ่นน่ะเด้เพิ่นมีแบบ
อ๋อเพิ่นเลยซักลักไว้ให้อยู่หัน ป่าคักขนาด ทุกคน บรรยากาศดีแฮงมื้อนี้ฮะ ฝนก็ ตกปรอยๆตอนนี้หยุดแล้วนะครับผมก็พามา พามะนาวมาเบิ่งเขาเจ้าตึกกระดุ้งแต่ว่าเขาเจ้าก็บ่ได้เนาะเพราะฝนมันตกเขาเจ้าเลยบ่ได้ อยู่บ่อนที่เคยไปนะเขาเจ้าย้ายมาพีเบิดแล้วก็ ว่าน่าจะมาตอนแลงแล้วก็ตอนเช้านะครับ นี่ น้ำสำกันเบิด ทุกคน บรรยากาศดีแฮง น้ำอุ่นนะครับบ่ได้แม่นน้ำเย็นนะนี่น้ำอุ่นมากเลยนะเนี่ย คือดีมากเลย เบิ่งน้ำ เพียง ป่ากระดุ้งเต็มหนึ่งทุกคนอยู่ แต่ว่าก็ บ่ได้ยกนะครับเขาเจ้า นี่ ว้าว เนาะ อยากลงไปเบิ่งอยู่ในกระม่องอะนะ เจ้าย่างขึ้นมาค่อยเบิ่งหน่อยค่อยบ่กล้าลงไป <laughs> ย่านเวียงแอวอะเหรอ
โอ้ยได้ปลา
ป้ากระดุ้งจมเลย
ขนาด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  สิได้
อ๋อ
เอาแล้ว
อันนี้ก็ได้อยู่เด้เนาะ เจ้าบ่เอาพุ่น แยงพุ่นมากวดเอาเด้อ
เนี่ยคือเรื่องลูกล่า
มันจังได้
ว่าสุแม่หามาลาดป่าดอกแก้วยามแลง
อ๋อได้เหรอ
ได้เลยเท่าละโลสองโลบ่ได้
ตอนแลงซ้ำเหรอ
โอ้ยตะเวนแดงพุ่นน่ะ
อะแล้วตะเวนแดงเจ้าคือบ่มีซะมันสิได้อยู่นี่
มันบ่มีตะเวนนี่แหละมันจะบ่ถือนี่
อ๋อ มันเบิ่งตะเวนติ
ได้โลสองโลผู้ใด
เมื่อวานนี่ฮะ
เออ
มาคู่มื้อเหรอ
ป่าดอกแก้วคุณแม่มายามเช้ายามแลง
อ๋อยามมื้อแลงนี่สี่ห้าโมงพุ่นแหละ อืมบัดนี้มันบ่มีตะเวนแดงนี่มันก็บ่มาแล้ว
บ่เห็นตะเวนมัน
อ่า
บ่บ่ป่ามันบ่แดด
มันต้องแดดเนาะ มื้ออื่นก็บ่มาเบิ่งนี่หาเบิ่งมื้ออื่นน่าสิพายุเข้ามาฮอดเฮาเลยนี่อันนี้นั่นปลายๆมัน มื้อฮือก็เป็นหางแบบนี้นะคิดว่านะ บ่ได้เบิ่งว่ามันเข้ามาคลองใดซ้ำ อ๋อทุกคนหมู่เพิ่นยกพุ่นน่ะ โอ้โห นี่พามาเบิ่ง เพิ่นยกกระดุ้งนะครับอยู่ผายน้ำล้นมื้อนี้ ซอกลอกมาทางมากันยากขนาด <laughs> จนสิล้มตลอดทาง <laughs> แต่เขาเจ้าก็ยังพากันมาบ่ได้ม่วนถ้าอยู่เรือนนี่คิดฮอด
ทางเฮือนค่อยเด้บ่มีปลาอ๋อมีน้ำอยู่เลย
นะครับโอเคเก็บภาพบรรยากาศมาฝากประมาณนี้นะครับ
หน้าเฮือนค่อย
พุ่นน่ะอันนั้นเพิ่นพายเรือใส่มอง นะครับโอเคไปแล้วสวัสดีครับทุกคน